สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไฟเลี้ยววิ่งกับ Daylight ที่ใส่ในช่องตัดหมอกมาให้ดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้โน้ตรุ่น E แล้วก็รุ่น V นะครับ ซึ่งไม่มีไฟตัดหมอกมาในช่องนี้ ก็นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่สวยงามลงตัวใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้เห็นสัญญาณไฟเลี้ยวชัดเจน แล้วก็อยากได้ไฟ Daylight ตอนกลางวันนะครับ ก็สามารถต่อเป็น step สตาร์ทเครื่องแล้วติดเลยได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะเอามาให้ดูใหม่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ